ดวงรายปักษ์16 กันยายน ถึง 30 กันยายน ราศีตุลถึงราศีพิจิก ราศีตุล 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน การงาน เป็นการเริ่มต้นใหม่ กำลังคลำหาทิศทางจะไปซ้ายหรือขวาบรรยากาศรอบข้างยังไม่มีความสุขที่สุด แต่พอทนได้ทำไปก่อน การเงิน ต้องช่วยตัวเองให้รอดในปัจจุบัน ต้องตั้งใจที่จะไม่ทิ้งความฝันแม้การเงินจะย่ำแย่แค่ไหน ความรัก คนโสดมีเป้าหมาย และพร้อมจะปลูกต้นรักขอเป็นกำลังใจให้ลุกขึ้นมาสู้ส่วนคนมีคู่แล้วให้ระวังเราสามคนรักสามเศร้า มันจะอลเวงขอให้มีสติดูแล้วไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ ราศีพิจิก 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม การงาน ดึงศักยภาพตัวเองเอามาใช้อย่างมีสติปัญญา กิจการตัวเองก็ต้องทำเป็นฟรีแลนซ์งานนอกก็ต้องเอาไม่เกี่ยงงานสู้ได้อยู่แล้ว การเงิน เรื่องเงินเป็นสิ่งที่ต้องคิดหนัก และตัดสินใจอยู่ตลอดเวลา เพราะได้มาก็ต้องถูกใช้ไปในส่วนที่ยังไม่ค่อยปลื้มนักแต่จำเป็นต้องจ่าย ความรัก คนโสดหันหลังให้กับความรัก เพราะไม่ชอบไปยื้อแย่งหรือแข่งขันเป็นช่วงที่เบื่อขอพักก่อนส่วนคนมีคู่แล้วมุ่งมั่นรักเดียวใจเดียวขออยู่คู่กันตลอดไป